สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลย กลับมาเจอกับพลอยใสอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ รถที่ทำสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ปรับสภาพนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เช่นเคย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหน อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยพลอยใสประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอเลือกเป็น Toyota Vios 1.5e คันนี้เลยนะคะ เป็นตัว 1.5e ปี 2014 นะคะ เลขไมล์แค่ 86,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้ทำไมถึงไมล์น้อยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานน้อยจริงๆนะคะ เลขไมล์เป็นไมล์แท้เดิมโรงงานไมล์แท้ 100%แน่นอนนะคะ ไม่มีการดัดแปลงกอไมล์แน่นอน ตัวเครื่องนะคะ สภาพรถทุกอย่างนะคะ เป็นรถเดิมๆ แท้ไม่เคยกลับสี ไม่ตัดต่อ ไม่ดัดแปลงเครื่องยนต์แน่นอน อันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถวางใจได้เลยนะคะ ว่าออกรถกับพลอยใสนะคะ ไม่มีย้อมแมวขายแน่นอน ชนบอกชนนะคะ แต่คันนี้นะคะอาจจะมีชนมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน อันนี้หายห่วงเลย ใครที่อยากได้รถไปไว้ใช้งานนะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ ขับไปทำงานกลับบ้านนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะไมล์80,000 ราคาอยู่ที่ 300,000 กับอีก 9,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 เท่านั้นเองนะคะ รายได้ 12,000 บาทก็สามารถเช่าซื้อได้ และเหมือนเดิมลูกค้าเครดิตดีดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด คันนี้สามารถเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ เป็นรถปี 2014 ดอกเบี้ยพิเศษของเรานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ขับฟรี 45 วันไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากนะคะ แต่งมาให้รอบคันเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมก่อน Minor Change นะคะ ซึ่งจะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 1 เส้นแบบนี้ตัดด้วยตัวโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 5กน 1547 กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ ก็จะได้มาเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector เลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันเป็นไฟหลอดไส้นะคะ สภาพใหม่ใหม่กริบ ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ เป็นไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้าสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ผิวพรรณน้องเรียบเนียนนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยหัวน็อต4รูแบบนี้เลย จะได้เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ คันนี้ได้แม็กขอบ 15 ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ สภาพใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ด้านข้างสเกิร์ตด้านข้างไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มีในส่วนของด้านแก้มของตัวกระจกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว กระจกข้างนะคะนี่เลย แต่งสวยมากนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็แต่งเป็นไฟ daylight นะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดนะคะ มาให้ด้วยเป็นของแท้เดิมโตโยต้าเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะคันนี้นะคะ น่าจะเป็นฟิล์มประมาณ 40 นะคะ หรือถ้าใครอยากได้ 60 นะคะ สามารถแจ้งพลอยใสได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดการให้เลย มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ มาพร้อมกับด้านท้ายสปอยเลอร์หลังสวยมากนะคะ ไฟทับทิมตกแต่งด้านล่างนะคะ ไฟท้ายหลอดไส้สวยมากเลยนะคะ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ มีกล้องหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ โลโก้เนี่ยมาครบเลยนะคะคันนี้ไฟเบรกอยู่ตรงตัวสปอยเลอร์เลย แล้วก็ด้านในข้างบนตรงกลาง เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในกันดีกว่านะคะ เปิดเลยปึ๊บ ด้านในคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ภายในคันนี้สวยจริงอะไรจริงนะคะ นี่เลย พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นปรับออโต้นะคะ แต่เวลาพับเข้าเปิดเข้าเนี่ยยังเป็นอัตโนมืออยู่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถปรับระดับไฟได้ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลได้ชัดเจนดีเยี่ยมปกติเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลเนี่ยใหม่สะอาดเลย คันนี้นะคะได้หน้าจอนะคะทัชสกรีนมาด้วยนะคะ สามารถดูกล้องถอยได้เลยนะคะ เสียบ เชื่อมต่อบลูทูธ FM AM นะคะ ได้หมดเลยนะคะ Google Map ได้นะคะ ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ในส่วนของตัวแอร์อนาล็อกนั่นเองนะคะ ซึ่งใช้งานได้ทนทานเลยนะคะ ไม่พังง่าย อันนี้ข้อดีเลย ส่วนเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับได้เลยนะคะ นี่ สภาพเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ได้น้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมาก สภาพเนี่ยใหม่กริบเลยนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ยุ่ยเลยคันนี้สวยจริงๆนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันก็สามารถเปิดได้ด้านข้างนี้เลยนะคะ พื้นที่ด้านในโอเคนะคะ ไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะคะ คันนี้นั่งระยะไกลนะคะ ก็สบายนะคะ ไม่เมื่อยไม่อึดอัด คันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะแต่จะลองลงมาจากอัลติสนิดหนึ่งนะคะ สภาพเบาะนะคะใหม่เอี่ยมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย แผ่นรองพื้นนะคะ ได้เป็นตัวนี้ไปเลยนะคะเบาะหนัง ผ้ายางหนังอย่างดีเลยนะคะ นี่สวยมาก มาดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันนะคะ พื้นที่ให้มาแน่น ๆ อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นี่เปิดมาเนี่ยมีแผ่นรองนะคะให้ด้วย แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตัวชุดแม่แรงถุงเครื่องมือยางอะไหล่สำรองอะไรพวกนี้นะคะ มีให้ครบเลย อันนี้ขออนุญาตเปิดสักครู่หนึ่งนะคะ มันจะอยู่ข้างล่างแบบนี้เลย นี่ เห็นไหม ชุดแม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ อยู่ข้างในเลย คันนี้จัดวางได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีตัวถาดรองนะคะ มาให้ด้วยเป็นพลาสติกนะคะ อย่างดีเลยของ Toyota ฝากระโปรงท้ายนะคะ แท้เดิมโรงงานนี่ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยเคลม คันนี้ได้รถสภาพสวยแน่นอนพลอยใสการันตีให้เลย ใครนะคะที่เป็นสาวก Vios อยู่แล้วนะคะ คันนี้แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนด้วยสปอยเลอร์สเกิร์ตรอบคัน ในราคา 300,000 กับอีก 9,000 บาทบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแต่งครบมาเลยนะคะ คันนี้ 300,000 กับอีก 9,000 ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาพลอยใสเลย ที่เบอร์ 081-156-4065 นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ยังไม่มีติดจอง ใครที่กลัวไม่ทันนะคะ สามารถโอนจองมัดจำออนไลน์เข้ามาหาพลอยใสได้เลยนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านอยู่แล้วนะคะ ว่องไวแน่นอน 3 วันรู้ผลแน่นอนนะคะ เอกสารครบเซ็นไฟแนนซ์รอผลอนุมัติไม่เกิน 1-2 วันนะคะสำหรับพนักงานนะคะสำหรับพนักงานบริษัทโคสลารี่นะคะข้าราชการอนุมัติไวภายใน 1-3 ชั่วโมงเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ